สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้อยู่กันกับ Dungeon Dragonlair แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าซีรีส์ Dragonlair เนี่ยผมจะ ตัดแบ่งออกเป็นคลิปๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าลงรวดเดียวทั้ง 6 ด่าน 6 ดันเนี่ย มันจะยาวจนเกินไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น ด่าน 1 กับด่าน 2 แล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าด่าน1เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ มันก็จะเป็นมอนออกมา wave ๆแล้วก็จะมีบอสออกมาด้วยทุกๆ3 wave อะไรแบบนี้นะครับ ไม่มี mechanic ตามดันอะไรเลย วิธีการเล่นก็คือตีมอนที่มันไหลออกมาทั้ง 3 ทางที่มอนมันเกิดออกมาเนี่ย กำจัดมอนให้หมด แล้วก็อย่าให้มันไปตีผลึกนะครับผม ซึ่งมันจะมีผลึกอยู่นะครับ แล้วมีหลอดเลือดของผลึกอะไรแบบเนี้ย ก็คือกันไม่ให้มันไปตีผลึกแล้วก็ฆ่ามอนให้หมดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนบอสตัวสุดท้ายบอสตัวที่3เนี่ยเวลาเราฆ่ามันได้เนี่ยไม่ว่า ลูกน้องจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะจบดันในทันที เจ้าด่านแรกเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมในด่านที่2กันนะครับ ยังไงก็ขอฝากนี่เลยแล้วกันนะครับ
termgame24 เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 20%กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย termgame24 ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
ด่านที่2นะครับมันก็จะเป็นเจ้าวัว2ตัวนี้นะครับวัวฟ้ากับวัวแดง วิธีการเล่นเจ้าด่านนี้เนี่ยก็คือเมื่อเจ้าวัว2ตัวเนี้ยมันอยู่ใกล้กันมันจะเป็น barrier สีทองทองขึ้นมา จะทำให้เราไม่สามารถทำ damage ต่อมันทั้ง2ตัวได้เลยนะครับ ก็คือเราจะต้องแยกมันเราถึงจะสามารถทำ damage มันได้นั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับ เพื่อนๆจะแยกเป็น2ปาร์ตี้แบ่งกันตีเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าการแบ่งปาร์ตี้กันตีเนี่ยเพื่อนๆจะค่อนข้างใช้การสื่อสารหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องคุยกันนะครับว่าตีเลือดตัวนั้นเหลือเท่าไหร่แล้วตัวนี้เหลือเท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเลือดมันห่างกันเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้อง เลี้ยงเลือดตัวที่สูงกว่าให้มันต่ำลงมาเท่ากับอีกตัวนะครับ เนื่องจากเงื่อนไขของดันนี้เนี่ยมันให้มันตายพร้อมกันหรือว่าไล่เลี่ยกันภายในระยะเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะครับ แต่ว่าณปาร์ตี้ผมณตอนนี้เนี่ยผมเลือกที่จะเล่นแบบรุมทีละตัวนะครับ ก็คือให้คนคนหนึ่งนะครับ1ตำแหน่งหรือว่าแท้งนะครับ ไป provoke วัวแดงแล้วก็ลากมันไปไกลๆเลยครับ ไม่ต้องตีไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ครับ ก็คือวิ่งล่อมันแล้วก็ provoke อย่างเดียวไม่ให้มันมากวนตอนที่กลุ่มปาร์ตี้ที่เหลือทำการลุมเจ้าวัวฟ้าอยู่นั่นเองนะครับ skill พิเศษของเจ้าวัวฟ้านะครับ มันก็จะมียิงปืนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่นะครับผมมันจะเล็งเป็นสีแดงยาวๆตรงพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นตรงกลางจอแล้วนับถอยหลังนะครับ อันนี้เนี่ยเจ้าวัวเนี่ยมันจะเล็งใส่คนที่เจ้าวัวแดงเล็งเป้าอยู่นะครับ ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ เจ้าวัวฟ้าเวลามาใช้ skill Deadly Shot เนี่ย มันจะเล็งใส่ตัวที่ตัวแดงเล็งเป้านะครับ ก็คือเหมือนกับยิงช่วยนั่นแหละนะครับ ซึ่งกระสุนที่มันยิงเนี่ยมันจะ stun นานมากๆนะครับ วิธีการเล่นเจ้า skill นี้เลยก็คือง่ายๆนะครับ คนที่โดน skill นี้เล็งนะครับ ให้วิ่งไปหลบหลังวัวแดงนะครับ พูดง่ายๆก็คือเอาวัวแดงบังกระสุนนะครับ เวลากระสุนนี้ยิงใส่แล้วเนี่ยโดนวัวแดงวัวแดงมันจะ stun นานมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเล่น mechanic นี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะยิงกระสุน Deadly Shot เรื่อยๆนะครับ ก็ให้เพื่อนสังเกตตัวหนังสือกลางจอดีๆแล้วกันนะครับ เจ้าวัวฟ้ามี mechanic แค่นี้เลยนะครับ นอกนั้นก็คือหลบพื้นแดงไม่ว่าจะเป็นรูปพัดหรือว่าวงกลมอะไรต่างๆ ก็หลบตามปกตินะครับ ส่วนทางด้านของเจ้าวัวแดงนะครับ mechanic ของเจ้าวัวแดงเนี่ย เมื่อเราตีมันไปสักพักแล้วเนี่ยมันจะเรียกฝูงวัวออกมาก็คือเหมือนในดันมิโนทอร์นะครับ ดูลูกศรตรงพื้นแล้วก็ทำการ dash สวนนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ ดูลูกศรตามพื้นแล้วก็ dash สวนนะครับ ซึ่งถ้าเรา dash สวนไม่ทันหรือว่าโดนเจ้าวัวที่ชนเนี่ยมันจะแรงมากๆนะ เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ คือแบบ ฮิตละแสนสองสามฮิตอะไรแบบนี้อาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนะครับผม เมื่อตีไปเรื่อยๆนะครับผมจนมันใกล้ตายเราก็ทำการลากมันเข้าไปใกล้ๆกันแต่อย่าใกล้จนเกินไปนะครับ ที่ผมเล่นแบบนี้นะเนี่ย ก็คือลากให้มันมาอยู่ใกล้กันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเดินเข้าไปตรงกลางระหว่าง2ตัวแล้วใช้ skill ulti หรือว่า skill อะไรต่างๆที่มันกว้างๆให้มันโดนทั้ง2ตัวพร้อมกันแล้วก็ burst ทั้ง2ตัวไปพร้อมกันเลยนะครับ เหลือเลือดตัวละประมาณ 901,000M อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเห็นสมควรเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นแบบแยก2ปาร์ตี้หรือว่าเล่นแบบผมเป็น 7-1 อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับ เอาแท้งคนหนึ่งไปลากวัวแดงก่อน ลุมตีตัวฟ้าจนเลือดเหลือน้อยนะครับ ประมาณ1ล้านหรือ 900,000นะครับ แต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่า 1% ของเลือดสูงสุดของมันนะครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า 1% มันจะถือว่าวัวตัวนั้นเนี่ยล้มนะครับ แล้วก็มันจะนับถอยหลังทันทีนะครับ และหลังจากนั้นก็ไปรุมอีกตัวหนึ่งอะไรแบบนี้เหมือนที่ผมทำกันนะครับ ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับด่านที่ 2 ของ Dragonlair นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะลงคลิปเป็นด่านที่ 3 4 5 ต่อเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ บ๊ายบายครับผม